สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ M Titan นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางในหรือว่ายางนอกของรุ่น Titan RX นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนล้อหน้านะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตั้งกันล้มไปนะครับ มันจะค่อนข้างเปลี่ยนยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีสาย ก็คือถ้าเป็นตัวติดตั้งกันล้มตัวใหม่ล่าสุดของเราเนี่ย ก็คือสายจะออกมาทางด้านนี้ครับ แล้วก็ ไม่งั้นมันต้องแกะสายมอเตอร์ครับ มันถึงจะถอดล้อออกได้ มันมีวิธีนึงก็คือเราถอด น็อตหัวโช้คครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย คลายออกครับผม เพื่อที่จะให้สามารถ ถอดโช้คตัวนี้ออกมาได้ เพราะว่าถ้าไม่คลายน็อตฝั่งโน้นนะครับ เวลาดึงโช้คลงอ่ะมันจะติดครับผม แล้วมันก็จะไม่สามารถดึงโช้คออกมาได้ พอเราเอาโช้คออกมาได้แล้วใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็ มาขันยางออกครับผม นี่ ทีนี้ง่ายแล้ว คราวนี้ผมใส่ spacer เลยนะ มันก็จะค่อนข้าง กว้างนิดหนึ่งหน้ายาง นี่พอเรา ถอดเสร็จปุ๊บเราดึงออกมาได้เลยเห็นไหม เราไม่ต้องงัดยางเห็นไหมครับ ถอดออกมาได้เลย ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนยางในครับผม แกะออกครับ แกะออกยากนิดนึงนะครับ เพราะมันโดนลมอัดมานาน เห็นไหม แกะออกได้แล้ว ดึงยางในออกครับ ยางสกูตเตอร์ส่วนใหญ่ผมจะไม่ปะนะครับ เพราะว่า มันอาจจะรั่วได้อีก แต่ผมแนะนำนะครับ เราแกะยางออกแล้วเนี่ย จุกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม mark ไว้ครับ mark ไว้ เอาปากกาเมจิหรืออะไรก็ได้ mark ไว้ ทีนี้เราก็เอาตัวเนี้ยไปสูบลมดูครับ ว่ามันรั่วออกทางไหน แล้วเราก็มาเทียบดูจะได้รู้จุดครับว่าโดนพวกตะปูหรือว่าหนามตำอยู่ตรงไหนอยู่หรือเปล่า แล้วเราก็เอามาเทียบครับ เห็นไหมครับ พอผมได้ จุดรั่วแล้วใช่ไหมครับ ผมก็มาเทียบดู จุกมันอยู่ทางนี้นะ เราก็มาเทียบ มันก็น่าจะรั่วประมาณตรงนี้นะ เราก็มาลูบหาดูครับว่า มันมีเศษอะไรที่มัน ยังคาอยู่หรือเปล่า อันนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีนะครับ ไม่น่าจะมี ทีนี้เราก็เอายางนอกไปเป่าลมเพื่อทำความสะอาดก่อนครับ จะได้ไม่ต้องมีเศษฝุ่นทำให้ยางรั่วครั้งต่อไปอีก เมื่อเราเป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นยางแบบนี้ จำลายไว้ให้ดีนะครับว่ามันใส่ด้านไหน ทีนี้ตัวยางนอก ตัวยางในเนี่ยมันจะมี2แบบ เป็นยางแบบหนา CST เนื้อยางจะค่อนข้างดีนะครับ ไม่แตกลายงาง่ายๆ หรือว่าไม่รั่วง่าย ไม่โดนยางนอกกัดง่ายนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวธรรมดาครับ บางกว่านิดนึง แต่ตัวนี้ที่เราซื้อมาก็ค่อนข้างดีนะครับ ไม่ถูกมากจนเกินไป อันนี้เราจะขายกันอยู่ที่ 190 บาทต่อเส้นครับ ถ้าเป็นตัว CST จุกเป็นสแตนเลสนะครับ เราจะขายอยู่ที่ 250 บาทต่อเส้นนะครับ ค่าขนส่ง35 บาทต่อครั้งนะครับ ก็เลือกเอานะครับว่าจะชอบแบบไหน แต่ถ้าเป็นตัว CST เนี่ยข้อดีของมันก็คือจุกเนี่ย มันจะไม่รั่วเลยนะครับ มันไม่เคยมีปัญหาลูกค้าจุกขาดเลยสำหรับตัวนี้ค่อนข้างดี แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย ใช้ไปสักระยะหนึ่งถ้าเราบดยางหรือว่ายางรั่วครั้งหนึ่งเนี่ย จุกมันชอบขาดครับผมเห็นไหม แบบเนี้ย อันนี้คือมันเสียแล้วนะ ผมเอาออกมาให้ดูประมาณนี้ ถ้าเป็นตัว CST แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะใส่ยางเข้าไปอย่างนี้เลยก็ได้ แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าเราใส่ไปปุ๊บ ไอตัวเนี้ยมันจะไปหนีบ ยางใน ดังนั้น ผมแนะนำให้ไปเป่าลมเล็กน้อยครับผม เป่าเหมือนอันนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เมื่อเราเป่าลมมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องเป่าให้มันแน่นมาก ก็แค่ให้มันพองตัวเท่านั้นเอง แล้วทีนี้เราใส่เข้าไปครับผม ดูให้ดีนะครับ ลายยางมันอยู่ด้านไหน ไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่ลายผิดลายแล้วก็จะเปลี่ยนยากนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ยางมันจะไม่แลบออกมาข้างนอก ก็คือเวลาเราใส่แหวนประกบเนี่ย มันจะไม่หนีบยางในครับผม มันเป็นการป้องกัน การหนีบเห็นไหม เวลาใส่ มันจะไม่หนีบยางในเห็นไหม มันจะไม่แลบออกมาแบบ ยางมันจะไม่ปิ้นออกมานอกขอบอันนี้ด้านเอง ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันอาจจะแลบออกมาทำให้ ขอบล้อแม็กเนี่ยไปหนีบแล้วก็ทำให้ยางรั่วซ้ำได้อีกนะครับ อันนี้ผมฝากให้ดูในจุดนี้ด้วย เพื่อป้องกัน การหนีบของยางในนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรามาประกอบเลยครับ ประกอบ เห็นไหมตัวนี้เป็นตัวขยายล้อนะ ตัวนี้เป็น spacer เอาไว้ขยายล้อให้ยางหน้ากว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าเดิมๆเนี่ย มันจะ ค่อนข้างหน้าแคบหน่อย เพราะว่า เส้นผ่าศูนย์ หน้าของกระทะล้อแม็กเนี่ยครับ มันจะ ค่อนข้างแคบนิดนึง ถ้าเราใส่ยางหน้ากว้างไปมันก็ ยังแคบอยู่นะครับ ผมก็เลยออกแบบชุดแต่งเป็นแหวน spacer มาเพื่อลองให้ยางมันหน้ากว้างขึ้นครับผม แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมทำให้ดู เป็นต้นแบบ แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปครับ เรียบร้อยครับทีนี้เติมลม ตัวลมผมแนะนำให้เติมไปที่ 35 psi นะครับ แต่ว่า รถผม ผมจะเติมอยู่ประมาณ 40 ถึง 45 นะ เพราะว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาใหม่ครับ เมื่อกี้นี้เครื่องปั๊มลมมันทำงานเสียงค่อนข้างดังผมเติมไป ผมแนะนำไม่ให้เติมต่ำกว่า 35 นะครับ เพราะว่าถ้าต่ำไป 35 เนี่ย เมื่อเราใช้งานไปบางทีมันอาจจะมีลมรั่วซึมออกได้บ้าง เล็กๆน้อยๆนะครับ เราต้องหมั่นดูแลหรือว่าเช็คลมยางบ่อยๆ ถ้าลมมันต่ำกว่า 30 ปุ๊บเนี่ย มันจะรั่วง่ายมากๆเลย เพราะว่ายางมันจะค่อนข้าง ยืดหยุ่นมากเกินไป แล้วก็นั่งส่วนแก้มของยางนะครับ ทำให้ยางรั่วได้ง่าย แต่ถ้าลูกค้าเติมไป 40 หรือ 45 เนี่ย มันเดือนนึงครับกว่าเราจะมาดูทีนึง มันก็แทบจะไม่ต้องดูแลเลยครับ ของผมเติมไว้ 40 เลยนะ แต่ว่ามันเติมสูงสุดได้ที่ 50 นะครับ นี่เห็นไหมมันจะมีบอกนะครับ พอผมมาเติมไว้ที่ 40 นะ เห็นไหม ก็คือถ้า 40 แล้วมันไม่ต้องมาคอยดูแลครับผมว่า เฮ้ยเดือนนี้จะต้องมาคอยดูว่าลมอ่อนหรือยังอะไรประมาณนั้นผมก็นานๆทีนึงกว่าจะรู้สึกว่ามันแบนนะครับ ก็ถึงจะมาดูแล แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การเปลี่ยนยางไม่ต้องงัดยางเลยครับ กระทะ หรือว่าล้อมอเตอร์แบบนี้มันค่อนข้างดูแลรักษาง่ายครับผมไม่ต้องงัดยางไม่ต้องอาศัย skill ในการทำค่อนข้างยุ่งยาก ทีนี้ก็ใส่โช้คก็เสร็จเรียบร้อยเลยครับ แต่ว่าขั้นตอนในการรื้อโช้คค่อนข้างยากนะแต่ถ้าเป็นตัว เขาเรียกว่าถ้าเป็นตัว ที่ไม่ได้แต่งเป๊กล้อกันล้มอ่ะล้อหน้ามันก็จะง่ายกว่านี้ เราก็แค่ถอดล้อด้านซ้ายด้านขวา มันก็จะสามารถทำได้เลยนะก็สามารถ ให้ล้อลงมานิดนึงปุ๊บแล้วเราก็สามารถ ถอดล้อแม็กออกมาได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าล้อหลังก็เช่นเดียวกันครับถอดสวิงอาร์มด้านข้างขันน็อต3ตัวแค่นั้นครับเรียบร้อยเลย ง่ายมากๆครับ สำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ ลองดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ อาจจะทำให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทมาถามเราได้นะครับ ถ้าผมว่างผมก็จะรีบตอบทันทีเลย แต่ถ้าผมไม่ว่างก็ รอแป๊บนึงนะครับ แล้วเราก็จะเข้ามาตอบ เห็นไหม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงไหนอีก ถ้าถอดตัวโช้คใช่ไหม ตัวโช้คอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะหมุนตาม ไอ้ตรงเนี้ยผมแนะนำให้ เอาคีมล็อกนะ มาหนีบมันเอาไว้ เพื่อป้องกันการหมุนตามมาดูฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้เห็นไหม นี่ ผมหนีบมันแบบนี้ เห็นไหม หนีบตัวนี้ไว้ เท่านี้เราก็ขันเข้าไปเลยครับ ประแจเบอร์ แล้วแต่นะ อันนี้เป็นน็อตแต่งมันก็ ประแจเบอร์ใหญ่หน่อย ขันเข้าไปเลย เดี๋ยวไม่เห็นไม่ชัด เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง นี่ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เราก็ขันให้แน่นนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะหนีบให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ เห็นไหม พอหนีบเสร็จแล้วเราก็มาขันน็อตเลย ต่อมาอีกด้านหนึ่งนะ ด้านนี้ผมติดตั้งกันสะบัดนะครับมันก็เลยต้อง ใช้ประแจธรรมดาขัน เมื่อกี้นี้ด้านนั้นผม ก็สามารถใช้เป็นบล็อกขันก็ได้นะถ้ามีบล็อก แต่ว่าด้านนี้มันติดกันสะบัดหรือไม่ถ้า เราไม่รีบเราก็ถอดชุดกันสะบัดก่อนก็ได้ครับแล้วก็ใช้ประแจบล็อกขันนะ ผมก็ขันเข้าไปอย่างนี้เลย แต่ถ้า ไม่ได้ถอดตัวโช้คอะครับมันจะง่ายกว่านี้มาก เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ติดเป๊กล้อกันล้มนะเราก็แค่ถอดน็อตล้อ ตรงนี้ครับ ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วมันก็จะดึงล้อลงมาอย่างนี้ได้เลยพอมันดึงล้อลงมาเสร็จปุ๊บเราก็เปิดฝาตัว ล้อแม็กได้เลยครับแล้วก็เปลี่ยนยางใส่เข้าไปปุ๊บเราก็ เอาล้อสวมเข้าไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองก็เสร็จแล้ว แต่ของผมมันเป็นคันที่ ติดตั้งเป๊กล้อกันล้มนะครับ แล้วก็มีการสะบัดด้วยผมก็เลยต้องถอดโช้คนะ ถ้าไม่ถอดโช้คเนี่ยมันจะต้องรื้อสายไฟค่อนข้าง ยุ่งยากนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็ มาใส่ตัวเป๊กล้อนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Titan RX นะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ผมจะทยอยทำ หลายๆรุ่นนะเฮ้ยเดี๋ยวผม ลอง เช็คก่อนแน่นยัง ผมจะลองทำผมจะทำไว้ให้ดูหลายๆรุ่นนะครับ เวลาลูกค้าซื้อไปเนี่ยต้องการเปลี่ยนยางเองเนี่ย จะได้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ว่า มันจะต้องทำยังไง เวลาลูกค้าถามมาปุ๊บเนี่ยผมก็ส่งลิงก์YouTube ให้ลูกค้าเลย เวลานั้นก็ไปเปิดดูจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธี การเปลี่ยนยางสำหรับล้อหน้านะที่ใส่เป๊กล้อกันล้มของ Titan RX นะครับ สำหรับวันนี้ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เรียบร้อย กลับไปแว้นได้เหมือนเดิมแล้ว